สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราก็ดูกันเป็นนะครับ wa100 นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลายรุ่นหลายคันเลยนะครับ รุ่น 5 6 7 8 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 6 นะครับ รุ่น 7 รุ่น 8 รุ่น 7 นะครับ มีหลังคาไม่มีหลังคาเป็นหัวเก๋งก็มีแอร์นะครับ รุ่นใหม่ๆ จัดไปได้เลยนะครับ ตาม ความ ต้องการของงานนะครับ ใช้ในร่มก็ใช้หัวเก๋งก็ได้ครับ ประหยัดไปหลายแสน ขนาดตักก็ประมาณ 1.3 คิวนะครับ ยางตันก็มีนะครับสำหรับงานรีไซเคิล ไงก็ มาลองดูได้นะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับผม ประหยัดไปหลายแสนเลยนะครับ เป็นล้านเลยนะครับ จากมือใหม่เอ้ยจากมือหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ